สวัสดีค่ะ โอเค แล้วก็ได้เป็นครู เดี๋ยว หนึ่ง สอง สาม หกคนเองเหรอฮะออก โอเคทุกคน เรามี quest ที่ห้องนี้เลยก็จะเป็นดาวน์โหลด quest แล้วก็ต้องดาวน์โหลดใช้เวลาประมาณ11วินาทีนะคะทุกคน ปิดอันนี้คือกระจกสะท้อน ศพฉันตายระหว่างท่อ โอเค อยากจะร้องไห้ดังๆ เริ่มใหม่ เริ่มใหม่ เอาค้างค้าง เอาค้าง ค้าง มันเป็นอะไร ไปแล้ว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  โอเค เดี๋ยวเขามาในตอนมาเลยเนาะแป๊บหนึ่งโอเคเก้าคนแล้ว ปั๊มโปปีปุ่มปั๊มปั๊มโปปีปุ่มได้เป็น import อุ้ยเอาเขาไม่ได้ใส่เลย เสร็จโจ โอเคเลยค่ะทุกคน แล้วก็จะเป็น crewmate เนาะแล้วจะเป็นฆาตกรกลับใจ โอเคนะคะ แล้วก็มี quest ที่ตรงนี้เลยมันมี quest ไหมนี่ตรงนี้ยังทำ quest แป๊บนึงเนาะ <laughs> ปิดแล้วก็ต้องเนาะอะไรให้มันเปิด แล้วก็ต้องเนียนไป ไม่ได้ทุกคนไปกดคิวนะ มีสีขาวอยู่ที่ห้องใกล้ๆ cafeteria อ่ะฮะ โอเค เราก็ไปบอกว่าเราไม่ได้ฆ่านะคะ Can I have your phone number ฉัน โอ๊ย ใครจะไปแจกเบอร์นี้ล่ะเธอ Give me purple color black อ๋อ ให้ฉันสีม่วง ฉันจะเอาสีดำอะไรประมาณนี้เหรอ โอ้โห ออกเกมกี่คนเนี่ย หนึ่งสองสามก็ต้องฆ่าอีกคนละศพนึงก็เหลืออีกมันเหลืออีกสามสามสองก็จะเหลือ ไม่ฆ่า ไม่รู้อะ I Dixie computer no no one believe me เอ้ย believes me โอเค skip จบอย่างไม่สวย ตาที่แล้วก็มาแบบงงค้างอยู่กับที่ เฮ้ย ไม่เท่ากันนะ จีปั๊มโปปีปมแล้วก็เป็นไม้ดูดซ่วม แล้วก็เป็นไม้ดูดซ่วม ปั๊มโปปีปมโอ้โหเป็น crewmate เป็น crewmate โอเค แล้วก็มี quest เอ้ย เรามีสแกน เอาอย่างนี้กว่า เราเก็บสแกนไว้ แล้วพอมีคนแบบ อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็สามารถใช้สแกนได้แล้วก็มาทำมันนี้ก่อนเลย เลข20โอ้โห น้อยจัดห้องนี้ โอ้ย ดึงขึ้นไป โอเคช้าไปเลย ตัวเราเอง แล้วมันก็ไม่มีใครมาแก้กันเลยเนอะ เราได้เวลาแล้วทุกคน I have scan ไอ้พิมพ์ไม่ได้ <laughs> I have scanner I have scan follow me F O L L O W M E ปั๊มโปปีโปอุ้ยหรือว่าเราไม่มีวะกดผิด <laughs> X2 คูณ2สแกน X2 หรือคูณ2โอ้สีครับนายท่าน สีขาว สีเขียวไม่บอกแต่คนก็จะเห็นนะคะ ship ได้แล้วแหละ ship สองคนเนี้ย เริ่มสิ ทำไมแกไม่โหวตโอ้เหลืออีก22โอ้ฆาตกรสองว้ายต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 ายอีกคนเดียวเองสองหรือสามไม่รู้ No one was ejected skip ไปดูดีว่าเรามีไหมเอ้ยเอ้ยหรือว่าอันนี้จะเป็นฆาตกรเอ้ยแต่ไม่เป็นไรมีสองคน ฮ่าฮ่า alright white color สวยนะคะ วันนี้มาสวยเนาะ Thank you everyone to watch me <laughs> เอาอ๋อฆาตกรเหลือหนึ่งคนไม่เป็นไร ไม่เป็นไรหรอกโอ้โหเหลืออีกกี่ quest ปะเนี่ยหนึ่งสองสามสี่อ๋อสี่ quest สี่ quest แล้วก็มา ทุกคนทำไมเครื่องเขามัน lag ๆยืนหน้าไกลไม่ได้เดี๋ยวนี้ยังออก Dark blue I think blue โอเค dark blue นั่นก็คือสีน้ำเงินนั่นเองนะคะ Dark blue I think สีน้ำเงิน ฉันคิดว่า เอาไป เอาไปหนึ่งโหวตนะจ๊ะ ฉันเชื่อใจนายนะจอย <laughs> ปะอ้าวมันนยมเนี่ยก็ตานี้จบประมาณแค่นี้นะคะ บ๊ายบายเด้อ